ร้อนไหมเนี่ย ร้อนอ่ะ ร้อนไหม ร้อนฉันก็ร้อน นะ เดี๋ยวเราพ้นขอให้หนึ่งสองสามแล้วเฮนะหนึ่ง สองสามเฮ แห้งมากเลยลูก สามชีสอ่ะยิ้มยิ้มไม่ต้องเร็ว เร็วๆตาผมตาแดดผมดำหมดแล้วเนี่ยเรา อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง เฮนะหนึ่งสองสามแล้วเฮระวังคางเพื่อนนะหนึ่งสองสามเฮ
เอ
ค้าง้ไว้ค้างไว้ พี่สื่อมวลชนเรียบร้อยฮะ
คือขบวนพาเหรดนะครับคอสเพลย์ นานๆจะ เนียนที่อ่านั่นไททันนะครับ นี่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เอาอีกรอบอีกรอบ มีความเป็นโอตาคุ
มีสื่อมวลชนอาชญากรรมมาด้วยไม่ใช่หยอกหยอก อ่ะ แพรวา ประจำตำแหน่งลูก อ่าได้กัน เราเลยเยอะมาเลยมา
นี่ ออคอสเพลย์ ยาวไปถึงไหน อันนี้ปิดแถวหรือยัง ยัง มีอีกนิดนึง นี่ก็คือ ขบวนพาเหรด คอสเพลย์นะครับ ผมบูได้ <laughs> อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเดินจริงหรือยังนะครับ ว่า ถ้าได้ เพลงประกอบก็จะดีนะครับ อ๋อด้านหน้ามีเพลงด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน World Cosplay Summit Thailand นะครับ ที่จัดอยู่ที่นี่เลยศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกตแห่งนี้นะครับจังหวัดนนทบุรี ในงานครั้งนี้นะครับเป็นการคัดเลือกตัวแทนแห่งประเทศไทย ในการชิงแชมป์นะครับกับนานาชาติกว่า หกสิบ ประเทศเลยนะครับ มาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นตัวแทนเหล่าคอสเพลเยอร์ทั้งประเทศไทย ไปเจอกับ หกสิบ ประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ร่วมส่งกำลังใจนะครับให้กับน้องๆเหล่า layer ในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการคัดสรรนะครับ ตัวแทนของแต่ละภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้นะครับ ในการคัดเลือกตัวแทนแห่งประเทศไทยในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ โบกไม้โบกมือได้นะครับสำหรับที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเหล่า layer น้องๆคอสเพลเยอร์นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เองน้องอยู่ในงาน World Cosplay Summit Thailand นะครับ ซึ่งเป็นการคัดเลือกตัวแทนแห่งประเทศไทยไปแข่งขันระดับนานาชาติที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เขาก็กำลัง
ของ World Cosplay Summit
ตัวละครการ์ตูนนะครับ กำลังปิดห้าง
ซึ่งเราได้มีการคัดเลือกตัวแทนจากภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ไปแข่งขันกับนานาประเทศกว่า หกสิบ ประเทศเลยนะครับ สามารถส่งแรงกายแรงเชียร์นะครับ ให้กับน้องๆได้เลยนะครับ กับ World Cosplay Summit Thailand สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน World Cosplay Summit Thailand นะครับ งานที่เป็นการคัดเลือกตัวแทนแห่งประเทศไทยไปแข่งขันระดับนานาประเทศกว่า หกสิบ ประเทศเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนคอสเพลเยอร์นะครับของประเทศไทยเลย เรามีการคัดเลือกตัวแทนระดับภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้และภาคตะวันออกเรียบร้อยแล้ว ระวังรถไฟนะครับเราคอสเพลเยอร์จะไม่ชนกับซานตาคลอสนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่งาน World Cosplay Summit Thailand นะครับ เป็นงานที่คัดเลือกตัวแทนแห่งประเทศไทยไปแข่งขันกับนานาชาติกว่า หกสิบ ประเทศเลยนะครับสำหรับใครๆนะครับที่มาเดินชมที่ห้างศูนย์การค้าแห่งนี้เลยสามารถส่งกำลังใจนะครับให้กับน้องๆไปเป็นตัวแทนแห่งประเทศไทยนะครับแข่งขันได้เลยในงานเองนะครับเรามีการคัดเลือก
ท้ายขบวนครับท้ายขบวน ตามไปทุกคน นี่คือบรรยากาศขึ้นบันไดเลื่อนกับตัวการ์ตูนนะครับ โอ้ตัวละคร วิ่งน่ารักมากเลยครับ
สวัสดีครับยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน World Cosplay Summit Thailand นะครับ
อ๋อนั่น ว่านั่น ใช่เสาหลักว่าไม่ใช่นะครับ
งานที่เฟ้นหาตัวแทนแห่งประเทศไทยนะครับไปคัดเลือกครับกว่านานาประเทศกว่า หกสิบ ประเทศเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องๆนะครับสามารถส่งแรงใจแรงเชียร์ได้ที่บริเวณจัดงานนะครับเรามาพูดได้เลย
ก็จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ค่ะโอ้โหวันนี้ละลานตามากเฟดก็มานะคะ มาค่ะ ค่ะระวังนิดนึง อ่านำมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้พี่ทีมงานเขาช่วยจัดจัดระเบียบนิดนึงนะคะ มาเลยค่ะ วันนี้เราก็จะเห็นนะคะสไปเดอร์แมนในธีมคริสต์มาสก็มีนะคะ เขินเลย เอามามามา Sword Art Online อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มี แล้วก็จะมี วันนี้เราจะเห็นยายบะค่อนข้างเยอะนะคะ จะเห็นยายบะค่อนข้างอุ้ยแต่วันนี้ยังไม่เห็นเนซุโกะเลยอ่ะ ยังไม่เห็นมีใครแบบข้ามไม้ไผ่เลยอ่ะ คืออยากจะขออนุญาตลงไปด้านล่างได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวด้านบนเนี่ยจะไม่มี พื้นที่ให้แล้วขออนุญาตลงทางนี้เลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าจะได้มีพื้นที่ให้น้องๆเพราะวันนี้น้องๆมากันเยอะมากๆเลยนะคะ
โอ้โหวันนี้ต้องบอกพี่เมย์ครับน้องสนใจใน Cosplay Parade เรากันเลยอ่ะตัวเล็กๆเรามาอยู่ข้างหน้าเลยเลยเรามาคุกเข่าข้างหน้าเลยเร็ว ข้างหลังมองไม่เห็นนะครับแถวหลังเรามาอยู่ข้างหน้าเร็วเราโชว์หน้าเรามานิดหนึ่งจะใช้คำว่าเสนอหน้าเดี๋ยวแรงไป
ไม่แต่ถ้าเราเราจะเสนอหน้า
เราเสนอหน้าของเราเองอ่ะ
เราจะเสนอหน้ามา
ได้นะแต่เราเว้นที่ตรงกลางให้กับทางผู้บริหารนิดหนึ่งนะฮะ
ขออนุญาตเว้นพื้นที่
เดี๋ยวสลับป้ายนิดหนึ่งนะครับตรงกลางเว้นไว้ลูกตรงกลางเว้นไว้ครับตรงกลางเว้นไว้ครับ
ข้างหน้าตรงนี้ยังว่างอยู่นะข้างข้างข้างน้อง
ข้างหน้าวะ พี่อนุญาตให้นอน นอนข้างหน้าได้นะพี่เมย์นะ
ข้างข้างน้องเซนเนสึเออมานั่งข้างๆกันได้ นะคะวันนี้คือ เราเห็นส่วนใหญ่คนแต่งเซนเนสึเยอะมากอ่ะ ทำไมอะทำไมคนอาจจะชอบความทะเลนอะไรอย่างงี้ป่ะชอบแบบ เท่ดีเท่ตอนหลับเท่านั้นใช่ไหม อย่าให้ตื่นนะถ้า
ไหนพี่ขออนุญาตดูเฟรมนิดหนึ่งข้างหลังพี่มองไม่เห็นหน้าเลยอะลูก อ่า
พยายามเวลาถ่ายรูปนะคะการที่จะให้ถ่ายรูปออกมาแล้วเห็นหน้าเราคือเราจะต้องช่วงเวลานี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่น้องๆลุ้นกันอยู่เพราะว่าจะได้รับของที่ระลึกกันนะวันนี้เรามีถึงอย่างที่บอกไปสิบสี่รางวัลด้วยกัน ทางด้านของผู้บริหารแล้วก็น้องๆนะคะทราบจะได้แบบมองกล้องเดียวกันหมดแล้วจะได้ภาพที่สวยงามนะคะ ลงได้นะคะไม่ต้องยืนถ่ายแบบบัตรประชาชนนะคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามโอ้โหบางคน inner นี่องค์องค์ไม่ออกองค์ไม่ออกบอกเลยนะคะโอเคนะคะเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาถึงเรื่องของรางวัลนะคะค่ะ น้องๆที่ลงทะเบียนนะคะจะต้องอยู่
นี่
ฮานาโอะฮานาโอะนะคะในบะนะคะ
นาโอะตัวชอบ
ของเข้ามาของ
น้อง
ตัวชอบ
เข้ามา
กรกนกค่ะกรกนกแตงอ่อนโอ้พี่น้องนี่ได้ได้ทั้งคู่เลยนะ
นี่ฮะ
เออนะได้คู่เลยนะคะแล้วก็ น้องปิยกรค่ะปิยกรวุฒิเจริญค่ะ
มีแต่ยายบะนะ
ปิยกรวุฒิเจริญอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
โอเคมาค่ะ
กี่รางวัลแล้วครับพี่เมย์ครับ
นี่รางวัลที่เก้าแล้วค่ะน้องยานีค่ะยานีเชื้อบัณฑิตค่ะ
อ่า น้องยานีเชื้อบัณฑิตอยู่ในไหมครับไอมาแล้ว
นี่เป็น เป็น เซนเนสึป่ะคะเซนเนสึ นะคะ
โอเค
ขอบคุณคุณอมรรัตน์บรรยงศิลป์ด้วยนะคะที่มอบรางวัลให้ทั้งหมดเก้ารางวัลแล้วก็รางวัลถัดไปนะคะขอเรียนเชิญคุณยุพเรศเอกธุระประกันค่ะ
ดาบ ดาบสายฟ้านี่ก็ต้องสามคนนะ
จับให้สองรางวัลนะคะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ กับนายทิตตะวันค่ะอ้าวพงเองครับเชิญครับรอเลยครับโอ้โห ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณยุพเรศธุรประกันนะคะ ที่มอบรางวัลให้นะคะ แล้วก็ลำดับถัดไปนะคะ เรียนเชิญคุณโทโมมิโคบายาชิค่ะ ให้เกียรติในการมอบสองรางวัลค่ะ
สองรางวัลสุดท้ายจากของที่ระลึกของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกตแห่งนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลนะคะ ที่เป็นรางวัลเงินสดนะคะ น้องคมเซนเนสึเซนเนสึของเรา เมื่อกี้ตะโกนหาเนสึโกะอยู่แล้วก็สุภากรมากคำค่ะ ได้ด้วย
น้องกรีดอยู่ข้างหน้านะฮะเอาวิ่งแล้ววิ่ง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 
ดีใจด้วย ที่อยู่ข้างล่าง อ่ะ สี่คูณสร้อยร้อยคูณแหวนไปเลยค่ะ มาค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะนี่คือรางวัลทั้งหมด
วิ่งอ้อมมาเลย
สิบสาม รางวัลนะคะสำหรับของที่ระลึกนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อนเลยนะครับพี่เมย์ครับ
ยินดีด้วย ค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ รวมกันอีกหนึ่งช็อตนะคะ อ่ะ อ่ะถ่ายรูปข้างหน้าก่อนเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องที่ได้รางวัลชูของไปแล้ว
อ่ะโชว์ของรางวัลเราหน่อย
เออ
ขิงเพื่อนหน่อย แต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลค่ะแป๊บซี่ซึ่งเป็นรางวัลเงินสดมูลค่า สามพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นรางวัล
มองกล้องอย่าเพิ่งมองของมองกล้องก่อน
นะคะ
อ่า
ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้โหเขียนมา ลายมือสวยมาก
และรางวัล Cosplay Parade Award เงินรางวัล สามพัน บาท
ได้แก่
ได้แก่
แสดงความยินดีด้วยกับคุณกัญญาพัฒน์สุวรรณไทยค่ะ เพื่อนเพื่อนกรีดแทนในขณะที่คนได้ยังอึ้งอยู่
คนบอกว่าชื่อฉันหรือเปล่าคะเมื่อกี้
แต่เพื่อนกรีดไปแล้ว นะคะ ก็รางวัลจาก จี ยู Creative และ Nemo ที วี นั่นเองค่ะ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้บริหารของเรานะคะ ทั้งสามท่านเลยนะคะ คุณธีรศักดิ์ธีรินนะคะ คุณยุพเรศธุระประคันนะคะ แล้วก็คุณโทโมมิโคบายาชินะคะรวมไปถึงคุณยูจิเฟนะคะ ที่ได้ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันบนเวที แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ
อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว
ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ก็มารวมกันแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าวันนี้แค่เราได้มารวมตัวกันเนาะก็ถือว่ามีความสุขแล้วเพราะว่าได้มารวมตัวกันในสิ่งที่ชอบเหมือนกัน คนที่ชอบอะไรเหมือนกันได้มารวมตัวกันได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะอาจจะตอนนี้จะให้น้องๆได้ไปพักผ่อนกันก่อน เดี๋ยวเตรียมเชียร์เพื่อนๆนะคะ อีกเจ็ด